ใช้งานง่ายรวดเร็วสะดวกสบายประหยัดต้นทุน ตู้เชื่อมไฟฟ้า สาม ระบบ KANTO สองสองศูนย์ ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมีประสิทธิภาพสูง และประหยัดพลังงาน มีพัดลมระบายอากาศด้านหลังทำงานได้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน สามารถเชื่อมได้ทั้งระบบ MIG MMA และระบบ TIG ใช้ได้กับลวด flux core ลวดเชื่อม หนึ่ง กิโลกรัมขนาด ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร ใช้งานร่วมกับก๊าซ ซี โอ ทู สามารถเชื่อมโลหะได้ทุกประเภท เช่นเหล็ก คาร์บอน อลลอย สแตนเลส อลูมิเนียม ตัวเครื่องมีระบบตัดความร้อนเมื่อเครื่องมีอุณหภูมิสูงเกินไป สามารถเปลี่ยนเป็นเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ ได้อย่างง่ายดาย ใช้ลวดเชื่อมขนาด สองจุดหก ถึง สี่ มิลลิเมตรได้ มี solenoid ไว้ดักก๊าซปิดเปิด ระบบ ไอ จี บี ที Inverter กินไฟน้อยกระแสไฟเชื่อมเต็ม สองร้อยยี่สิบ แอมป์ เชื่อมได้ทั้งในที่ร่มกลางแจ้งและที่มีลมแรง มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมภายในกล่องมากมาย มีสาย เอ็ม เอ็ม เอ ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร สายดินยาว หนึ่ง เมตร สาย MIG ยาว หนึ่ง เมตร ลวด flux core หนึ่ง มิลลิเมตร ขนาด หนึ่ง กิโลกรัม หน้ากากเชื่อมแบบมือถือ และแปรงขัดอีก หนึ่ง อัน เหมาะสำหรับงานซ่อมบำรุงทุกประเภท ตู้เชื่อม KANTO รับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปีเต็ม เรามี สอง เซตให้ท่านเลือก เซต A ตู้เชื่อมไฟฟ้า สาม ระบบ KANTO สองสองศูนย์ หนึ่ง เครื่อง เซต B ตู้เชื่อมไฟฟ้า สาม ระบบ KANTO สองสองศูนย์ กับหน้ากากเชื่อมเวลแม็กตัดแสงอัตโนมัติ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ทาง inbox เลยครับ